สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งใน Rainbow in the Sky เช่นเคยค่ะ วันนี้ลุงก็พาทุกคนเข้ามาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาตินะคะ มีเสียงลำธารด้วยได้ยินไหมคะ เดี๋ยวลุงให้ดูค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ ใสจนเห็นพื้นดินข้างล่างเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ลุงก็จะพาทุกคนปั่นจักรยานชมบรรยากาศ ริมลำธารไปเรื่อยๆนะคะ ลุงก็เตรียมแครอทมา เพื่อจะให้อาหารกวางด้วย เขาบอกว่าที่นี่มีกวาง แต่ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีเจอกวางไหม เดวิดบอกว่ามันเป็นหน้ายิงกวาง กวางมันจะไม่เชื่องนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะทุกคน น้ำใสมากเลยค่ะ ไปค่ะ ฮันนี่ See fish.
Fish.
See the big bird.
Yeah.
Oh, all of them.
They're all over the place, yeah. This is where they like to hang out. Careful. They don't seem to care.
No, they're not.
A what?
$2.
Oh yeah, no problem.
ที่นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงอาวุธแล้วก็การดำรงชีวิตอยู่ในช่วงสงครามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลในช่วงปีต่างๆ ว่าแต่ละยุคเขาใช้ชีวิต กันยังไงค่ะ ซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ปี 1852 นะคะ จนถึงปี 1946 เลยค่ะ ก็มีตั้งแต่สงครามในประเทศแล้วก็สงครามระดับโลกอย่าง สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งหมดเลยค่ะ ยูนิฟอร์มของแต่ละยุคค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องจัดแสดงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงสงครามค่ะ แล้วก็จะมีรูปภาพของเหล่าทหารที่เคยประจำการอยู่ที่นี่ เห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่ใจนะคะ ที่ทุกคนต้องเผชิญชะตากรรม แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงที่เกิดสงคราม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับ แคมป์นะคะ เจอกวาง ฝูงหนึ่ง แต่ กวางไม่เชื่องเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้อาหาร ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามเพจ Rainbow in the Sky ด้วยนะคะ แล้วลุงจะมาอัพวิดีโอเที่ยวลงบ่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ลุงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย